สวัสดีครับ ช่องลุงน้อยพาเที่ยวครับ ตอนนี้เราอยู่อุทยานแห่งชาติภูซาง ในส่วนของที่เป็นน้ำตกภูซางครับ เราจะไปเที่ยวชมน้ำตก แล้วก็จะขึ้นไปชั้นข้างบนครับ มันจะเป็นทางขึ้น เป็นวงกลมลงมาครับ ประมาณกิโลหนึ่ง ผมจะเดินเที่ยวแล้วครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ ต้องการใช้บริการร้านอาหารครับ ก็มีนั่งกินที่ร้าน กับ สั่งไปนั่งกินที่นู่นนะครับ ถ้าเอารถส่วนตัวมา ค่าจอดคันละสามสิบบาทครับ ผมจะไปเที่ยวที่ น้ำตกนู่นครับ ครับ จุดตรงนี้เป็นจุดที่เราจะเข้าไปชมน้ำตก ที่ไหลลงมาประมาณ จากข้างบนประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับ เป็นกระแสน้ำอุ่น อุ่นประมาณสามสิบห้าองศาครับ จุดนี้ครับ ไม่ค่อยอุ่นเย็นๆ จุดนู้นน่าจะอุ่น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบ่อข้างบนกันครับ เราจะเดินขึ้นไป เดินขึ้นไปเป็นเป็นจุด เป็นวันเวครับ เป็นจุดวงกลมแล้วก็ลงมาที่เดิมครับ ข้างบนจะมีบ่อน้ำร้อนสองบ่อที่ไม่มีกลิ่นกำมะถันครับ แล้วก็ ใสด้วย เราจะขึ้นไปดูข้างบนกันครับ ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดที่อธิบายตอนแรกขออนุญาตแจ้งให้ทราบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดนี้ครับ จุดรากไม้มหัศจรรย์คือต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะเดินขึ้นไป เดินขึ้นไปแวะเที่ยวตามจุดต่างๆ จนไปถึงบ่อน้ำร้อนบ่อที่หนึ่งนะครับ ครับ เขาเรียกว่าป่าพุนะครับ ป่าพุป่าในพื้นที่ชุ่มน้ำแล้วก็เดินไปอีกครับ ไปเจอบ่อใหญ่ บ่อซับน้ำอุ่นบ่อใหญ่ตรงนี้ครับ แล้วจากนั้นเราก็จะเดินลงมาเรื่อยๆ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 จนกลับมาถึงจุดเดิมตรงนี้ครับ เราจะขึ้นกันไปเลยครับ ไปครับ ไปครับ เราจะขึ้นไปข้างบนครับ เดี๋ยวครับตอนนี้ก็เก็บภาพสวยๆเอาเนาะมีแต่ขึ้นบันไดอย่างเดียวแล้วเนี่ย โอ้ยเมื่อยกันเลย <laughs> สองโอ้กลับไปปวดขาแน่เลยว่ะ ถ่ายรากไม้นี่เห็นไหม นี่คือจุดต้นไม้อะไม่ใช่ ผมกำลังเหนื่อยอยู่เดินขึ้นมาแป๊บเดียวทางมันชันมากเลย นี่คือจุดรากไม้ผมยืนอยู่ตรงรากไม้ที่มันเป็นต้นไม้สูงไป มีอายุยืนอยู่เป็นร้อยปีแล้วครับ ต้นไม้หรือรากไม้มหัศจรรย์ครับ เดี๋ยวเราจะเดินต่อนะครับ ระยะทางอีกสักพักใหญ่ๆ
One, two, three, come on! Come on, come on.
โอ้ นานงานขึ้นทางชันโอเคครับ ตอนนี้ผมมาขึ้นมาได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันเป็นทางชันแล้วก็พักแล้วก็ชันแล้วก็พัก ปกติผมเป็นคนออกกำลังกายวิ่งบ่อยแต่ช่วงนี้อ่าไม่ค่อยได้ออกครับนานๆ จะขึ้นทางชันแบบนี้โดยไม่ได้เต็มตัวก็ จะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ต้องไปถึงเป้าหมายไม่ได้สูงอะไรมากครับเพียงแต่ว่าจะบอกว่าอากาศมันร้อนด้วยครับ เพราะว่าเดือนนี้มีนาเดือนหน้าเมษาก็จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะครับ อ่ะผมเห็นรังผึ้งเลยครับ รังผึ้งหลวงรังเบ้อเริ่มเลยครับ มีสองรังสามรัง รังผึ้งใหญ่เลยครับ เห็นไหมครับ รังใหญ่ผึ้งหลวงนะครับ เดี๋ยวโทรไปบอกหมอปลาหน่อยดีไหมให้มาตี แต่ไม่ได้ครับที่นี่เป็นอุทยานแห่งชาติภูซางครับผม เราจะเดินขึ้นไปต่อข้างบนเลยนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้เอาน้ำขึ้นมาด้วยรู้สึกหิวน้ำแล้วเนี่ย ไปข้างหน้าเผื่อจะเจอพี่โจโฉหรือเปล่าเผื่อถามหาเรื่อง แหล่งน้ำแหล่งของกินแล้วก็ ไปเจอลำธารก็อาจจะเจอน้องกบไม้มีสวนครับ <laughs> พูดเล่นนะครับเพราะว่าผมเป็น เอฟ ซี ของเขา ต้นไม้ต้นนี้ผมว่าคงมีอายุหลายร้อยปีครับ ผมคิดไว้เองนะครับ ดูครับ กี่คนโอบเนี่ย สองกี่คนโอบ เดี๋ยวไปยืนให้ดูนะ ฮะ นี่ครับ ผมคนเดียว ผมคนเดียวเท่านี้นะครับ แล้วเธอโอบล้อมนี่กี่คน นี่ ผมว่าเส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะอยู่ประมาณ สิบกว่าเมตรนะครับ ไปเราจะไปจุดหมายที่เราเดินกัน ครับทุกท่านครับยิ่งเดินไกลลึกเข้ามาเท่าไหร่นะครับมันก็มีต้นไม้เยอะเหมือนเป็นป่าดงดิบแล้วครับ จากที่เราเดินขึ้นมาข้างล่างตะเกียร้อนๆนะ พอยิ่งเข้ามาเนี้ยมันจะดู มันจะดูเย็นแล้วก็ดูชื้น แล้วก็ดูแบบว่าไม่ร้อนนะครับอากาศเย็นสบายๆแต่ป่ามันจะทึบขึ้นต้นไม้จะเยอะขึ้นครับ ครับผมเชื่อว่าถ้าใครมาเดินเล่นบนนี้แบบผมเนี่ยพอถึงจุดนี้แล้วคงอยากจะทำแบบผมครับคือนั่งเล่นแล้วโยกเล่น เหมือนนั่งชิงช้าเล่นนะครับ ตรงนี้มันเป็นต้นอะไรเนี่ย มันเหมือนกับ มันเป็นเถาวัลย์หรือเปล่า ฮะ ครับก็ แค่อยากนั่งเล่นนะครับ พักแป๊บนึงเดินขึ้นมาผมบ่นถึงเรื่องน้ำหลายรอบเพราะไม่ได้เอาน้ำขึ้นมา หิวน้ำแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ไปไปต่อ ครับตอนนี้เรามาถึงจุดเขาเรียกว่า บ่อซับน้ำอุ่นบ่อที่หนึ่งครับลึกประมาณห้าเมตรกว้างประมาณสิบเมตร มันเป็นบ่อที่เป็นน้ำฝนกับน้ำบนดินไหลลงไป จากชั้นดินสู่ชั้นหินแล้วมันมีรอยแยกแตก แล้วมันก็ไปมีปฏิกิริยากับน้ำข้างล่างดันขึ้นมา เป็นบ่อซับน้ำอุ่นบ่อแรกนะครับ เราดูจากในภาพแล้วเนี่ยมันเป็นน้ำใสๆแต่คุณดูดิ ทุกท่านดูมันจะมีฟองขึ้นฟุดฟุดฟุด แต่ถ้าเรามาดูเฉยๆเสร็จเราเดินผ่านไปอ่ะเราคิดว่ามันสกปรกแต่จริงๆไม่ใช่ครับ ข้างบนเนี้ย มันเป็นซากของใบไม้ ของอ่าซากพืชซาก อะไรต่างๆเนี่ยแต่แล้วเราลองปัดมันออกเราดูนี่มันใสจริงหรือเปล่านะครับ ผมจะปัดสิ่งพวกนี้พวกเศษซากใบไม้ออกครับ มันใสครับ ใสมากเลยครับ คุณเห็นใบไม้ไหม เห็นนาฬิกาผมไหมผมลงทุนนอนแล้ว เห็นนาฬิกาผมไหมมันใสเนี่ย ใสมากแล้วก็ไม่เหม็นด้วย มันจะมีกลิ่นเป็นธรรมชาติหน่อยๆน่าจะเป็นกลิ่นพวก บริเวณนู่นๆๆฟุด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 ขึ้น น่าจะเป็นกลิ่นพวก ใบไม้ซากที่มันมันลอยอยู่บนผิวน้ำครับ สอง พี่มือล้วงไปเสียวๆมันเกิดมีตัวอะไรดึงพี่ปุ๊บหัวทำไงวะ
อันตรายนะครับ
<laughs> มุกนี้มันคิดได้เนี่ยอ่ะดูบ่อที่สองกัน สอง ได้ยินป่ะ
เสียงอะไรครับ
เสียงน้ำไงน้อง เราใกล้ถึงจุดหมายแล้วไง ที่บอกบวนบอกร้อนน่ะเดี๋ยวลงแช่เลยดีไหม ล้างหน้าล้างตาแล้วเนาะ
จัดไปพี่
ถ้ากินได้กินแม่งเลย ไม่ไม่กินอะล้างหน้าก่อนเลย ได้ยินเนี่ยเสียงน้ำไหลอะ โหนี่ไง ไหลพัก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 เลย เฮ้ย เฮ้ยท่าสวย เสียเสียจังหวะและท่าสวย โอ้น้ำใสมากเลยครับ อยากจะกินแล้วเนี่ย เราน่าจะเดินขึ้นมาเป็นเกือบกิโลแล้วโอ้ โอ้เมื่อกี้เสียจังหวะแบบสวยงามมาก ฮึม โอ้ยได้น้ำล้างหน้าล้างตาละไป ชุ่ม บ่อหน้าอยู่ข้างหน้าบ่อบ่อใหญ่อะ ครับทุกท่านครับหลังจากที่เราเดินขึ้นมาสำรวจเพื่อที่จะพา ผู้ชมทุกท่านมาดูบ่อน้ำร้อนสองบ่อปรากฏว่าเราสำรวจตามแผนที่ที่เขาให้ไว้นะครับ นี่เป็นบ่อแรกนะครับ ที่เป็นบ่อเล็ก แล้วมันก็อยู่ในนี้ครับ จุดตามแผนที่เราดูมันตรงนี้น่าเป็นบ่อที่หนึ่ง ไอ้ที่เราเจอตรงนู้นเป็นบ่อที่สอง ต้องขอโทษท่านผู้ชมนะครับ ว่าเราเดินเลยเพราะมัน มันเป็นบ่อเล็ก เล็กแล้วก็ มันมีต้นไม้ปกคลุมเราก็น่าจะอยู่ข้างในครับผม ต้องขอโทษด้วยครับ บ่อนั้นเป็นบ่อที่ใหญ่สุดละที่ว่าเห็นเป็นน้ำใสๆเราเดินวนหาแล้วกางแผนที่ดูแผนที่ที่จะพาขึ้นมาเนี่ยคือมันจุดนี้ครับ เพราะฉะนั้นจุดที่หนึ่งที่เป็นบ่อเล็กเราได้เดินเลยแล้วก็มันอยู่ข้างในแล้วอาจจะมีพวกเศษใบไม้อะไรนี่มันทับถมมาแล้ว เดี๋ยวถึงฤดูการท่องเที่ยวเจ้าหน้าที่เขาคงมาจัดการเนี่ยเพราะตอนนี้มันเป็นช่วง ที่ไม่ค่อยมีใครขึ้นมาครับ มันตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วครับแต่ก็ มีนักท่องเที่ยวประปรายเท่านั้นเองครับผมแล้วผมถึงขึ้นมาแบบ สบายๆครับเงียบ เหมือนอยู่ ในป่ากันสองคนนะครับ มันเงียบมากฟังให้ดีดิเสียงนกด้วย ถ้าเดินไปหน่อยก็ได้ยินเสียงที่ผมได้ยินเสียงน้ำไหลไงไป เรากลับลงล่างกันละ ไปครับ ครับ เราก็ได้มาเที่ยวที่ อุทยานแห่งชาติภูซาน เราก็ชมน้ำตกภูซานขึ้น ข้างบนเขาไป ประมาณเกือบกิโลนะครับวนเที่ยว แล้วเราก็ลงมาถึงข้างล่างนี่แหละครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ช่องลุงน้อยพาเที่ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามข้างล่างนี้ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ